Forerunner 165 จาก Garmin ครับเพื่อนๆครับ ดูซะก่อนจอ Amoled นะครับ สู้แสงขนาดนี้ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง แล้วดูสู้แสงขนาดนี้ครับเพื่อนๆครับ ราคาเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นนะ รุ่นนี้ ไม่มีเพลงนะครับ 9,990 บาท ถ้ามีเพลงก็ 11,990 นะครับ ดูหน้าจอสว่างสวย เราชอบนะ 12.58 บ่ายโมงนะครับ Garmin Forerunner 165 นะครับเพื่อนๆครับ วางขายแล้วนะวันนี้นะครับ ไปซื้อได้เลยที่ Garmin by GIS นะครับ ขอบคุณ Garmin by GIS ด้วยที่ส่งมาให้ทดสอบนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปทดลองใช้แล้วก็มารีวิวเต็มๆกันอีกทีนะ อ่ะ สไลด์ดูหน้าจอกันนิดนึง ทัชสกรีนลื่นๆนะครับ วันนี้วางขายแล้วนะ รุ่นที่ไม่มีเพลงนะครับ Garmin Forerunner 165 แต่เรือนนี้มีเพลงครับ เป็น music จาน 11,990 ถ้าไม่มีเพลงก็ 9,990 ครับเพื่อนๆครับ วิ่งซ้อม tempo บนลู่มานะครับนี่วันนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมารีวิวกันเต็มๆอีกทีนะครับ ขอบคุณ Garmin by GIS ด้วย ลิงก์ซื้อเดี๋ยวใส่ไว้ใน คอมเมนต์นะครับ